ทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนกรกฎาคม หกห้า นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย หุ้นรัสเซียวันนี้นะคะ แอดให้รูดแปดนะคะ เจาะเม็ดเดียว แปดห้า นะคะ หุ้นรัสเซียรูดแปดเจาะ แปดห้า นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นหุ้นเยอรมันนะคะ หุ้นเยอรมันคืนนี้นะคะ แอดให้รูดเจ็ดนะคะ เจาะเม็ดเดียว เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ติดรูดเบิ้ลนะคะคืนนี้ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดเจ็ดเจาะ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนกรกฎาคม หกห้า นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้นะคะ แอดให้รูดสามนะคะ แอดเจาะให้เม็ดเดียว สามห้า นะคะ หุ้นอังกฤษรูดสามเจาะ สามห้า นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ